ตอนที่เก้าสิบหกพี่ต้นไม้ในที่สุดท่านก็ตื่นแล้ว ได้ยินดังนั้นถูซือซานที่อยู่บนหลังของราชันทมินก็ค่อยๆลืมตาดำขลับคู่นั้นขึ้น ภาพที่เห็นเป็นทิวเขาและสายน้ำอันใสสะอาดหมอกจางๆล่องลอยอยู่ราวกับสวงสวรรค์ก็มีปาน ทั้งยังมองเห็นบ้านเรือนอยู่ลิบ ฮ่าฮ่า แสดงว่าด้านหน้าของพวกเขาก็คือเมืองเสี่ยวฉือ ยอดฝีมือท่านนั้นพำนักอยู่ที่นี่งั้นหรือ สายตาของทูซือซานมองไปรอบๆพลางเอ่ยถามด้วยความสงสัย ราชันทมินพ่นลมหายใจออกมาทั่วทั้งร่างชุ่มไปด้วยเหงื่อ แม้เวลานี้จะเหน็ดเหนื่อยเพียงใดแต่มุมปากก็ยังคงประดับไว้ด้วยรอยยิ้มเจิดจ้าดวงตาคมเข้มเต็มไปด้วยความตื่นเต้นยินดี ในที่สุดก็กลับมาแล้วเมื่อมาถึงที่นี่ภายในใจของเขาก็รู้สึกปลอดภัยยิ่ง เวลานี้ต่อให้เหล่าบรรพชนที่อยู่ด้านในที่สุดของเทือกเขาแดนใต้ปรากฏตัวที่นี่เขาก็มิได้หวาดกลัวเลยแม้แต่น้อย เขารู้ว่าด้วยตบะบารมีอันลึกล้ำของนายท่านแม้เหล่าผู้เป็นอมตะจะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ก็เป็นได้เพียงพญามดปลวกก็เท่านั้น ส่วนบรรพบุรุษของเผ่าจิ้งจอกวิญญาณท่านนั้นเวลานี้กล่าวได้ว่ามิอยู่ในสายตาของเขาเลยแม้แต่น้อย ขณะเดียวกันราชันทมินก็มิได้คิดจะเข้าไปในเมืองเสี่ยวฉือในทันทีทันใด เขาตั้งใจหยุดพักเหนื่อยสักพักก่อนที่จะเข้าไปในเมืองเสี่ยวฉือ เด็กน้อยเจ้าลงมาก่อนให้ข้าได้พักสักครู่แล้วพวกเราค่อยเข้าไปพบนายท่านกัน ราชันทมินย่อกายและหมอบลงกับพื้น ราชันทมินเจ้าจะพักตรงนี้งั้นหรือ ถูซือซานถามอย่างเป็นกังวลหากมีสิ่งใดผิดพลาดท่านบรรพบุรุษคงใกล้จะมาถึงแล้วพวกเราไปคารวะท่านยอดฝีมือก่อนจะดีกว่านะ เด็กน้อยเจ้าอย่าได้กังวลไปเลย ราชันทมินเงยหน้าขึ้นมองถูซือซานแล้วเอ่ยอย่างจริงจังว่านายท่านของข้าพักผ่อนอยู่ที่เมืองนี้เห็นแก่หน้าเจ้าข้าจะลองเกลี้ยกล่อมบรรพบุรุษของเจ้าดูมิเช่นนั้นหากนางเข้าไปรบกวนความสงบของนายท่านเข้าเกรงว่านางคงมิมีแม้แต่โอกาสที่จะออกไปจากที่นี่ได้อีก สูด ถูซือซานดวงตาเบิกโพลงทันทีที่ได้ยินก่อนจะสูดลมหายใจเข้าเฮือกใหญ่ แม้ก่อนหน้านี้นางรู้สึกสงสัยในคำพูดของราชันทมินอยู่บ้าง แต่ท่าทางมิเกรงกลัวของราชันทมินในเวลานี้ทำให้นางเริ่มเชื่อในสิ่งที่เขาพูดแล้วจริง ฮ่าฮ่า เพราะหลายแสนปีมานี้สายเลือดของนางบริสุทธิ์ยิ่งกว่าใครในเผ่าจิ้งจอกวิญญาณ อีกทั้งท่านบรรพบุรุษยังเคยกล่าวเอาไว้ว่ามีสัญญาณว่าสายเลือดจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้นางได้รับความโปรดปรานเป็นอย่างมาก เช่นนั้นตลอดทางที่มาที่นี่ด้วยเพราะสายเลือดที่บริสุทธิ์จึงทำให้นางสัมผัสได้ถึงไอพลังของท่านบรรพบุรุษ คิดแล้วถูซือซานก็อดที่จะหันไปมองทางเมืองเสี่ยวชือมิได้ ซือซานอยากจะพบยอดฝีมือผู้นี้โดยเร็ว ถูซือซานดวงตาเป็นประกายก่อนจะพึมพำกับตัวเองด้วยท่าทางครุ่นคิด ราชันทมินได้ยินเช่นนั้นก็ฉีกยิ้มออกมาพร้อมกับมองไปยังเมืองเสี่ยวชือเช่นเดียวกัน มินานร่างเพรียวบางร่างหนึ่งก็เหาะมาหาทั้งคู่ สุดท้ายก็หยุดลงห่างจากราชันทมิฬเพียงหนึ่งจ้าง ผู้ที่มาก็คือถูซื่อผู้มีใบหน้างดงามหยดย้อยเปี่ยมล้นไปด้วยเสน่ห์ เด็กน้อยส่งภาพวาดของเจ้ามาให้ข้าดูหน่อยสิ ถูซื่อลอยตัวอยู่กลางอากาศท่าทางของนางงดงามยิ่งแต่วาจาที่เอ่ยกลับเย็นชามิแพ้กัน ราชันทมิฬแสยะยิ้มออกมาพลางหัวเราะอย่างมิใส่ใจพร้อมกับส่ายศีรษะไปมาเจ้าปีศาจจิ้งจอกวิญญาณมาถึงที่นี่แล้วเจ้าควรคิดให้ดีก่อนจะพูดกับข้านะ หืม ถูซื่อมองด้วยแววตาเย็นชาแล้วพูดอย่างเดือดดาลว่าเด็กน้อยข้ามิชอบรังแกผู้ที่อ่อนแอแต่การที่เจ้าอวดดีต่อหน้าข้าเช่นนี้ดูจะกล้าเกินไปหน่อยกระมัง เวลานี้ถูสือซานกระพริบดวงตาคู่งามก่อนจะเอ่ยด้วยท่าทางขลาดกลัวท่านบรรพจารย์ที่นี่เป็นเขตแดนนายท่านของราชันทมิฬท่านจะบุ่มบ่ามมิได้นะเจ้ากะ ปีศาจที่ยิ่งใหญ่ระดับราชาปีศาจแต่กลับคารวะมนุษย์ผู้บำเพ็ญเพียรเป็นเจ้านายช่างน่าขันยิ่งนัก ถูซื่อแค่นหัวเราะออกมาด้วยสีหน้าเย้ยหยัน มนุษย์ผู้บำเพ็ญเพียร ราชันทมิฬเอ่ยด้วยแววตาขบขันเจ้าปีศาจจิ้งจอกวิญญาณเจ้ารู้หรือไม่ว่านายท่านของข้าคือผู้ใด ถูซื่อตะคอกออกมาด้วยความเกรี้ยวกราดเป็นเซียนที่มาจากสวงสวรรค์หรือเยี่ยงไร ราชันทมิฬหรี่ตาลงแล้วเอ่ยอย่างจริงจังว่าเห็นแก่เด็กคนนี้ข้าจะขอเตือนเจ้าอีกครั้งทางที่ดีเจ้าอย่าได้มาสาหาวที่นี่จะดีกว่าอย่าว่าแต่ผู้แข็งแกร่งระดับเจ้าปีศาจเช่นเจ้าเลยแม้แต่เหล่าบรรพชนที่อยู่ด้านในสุดของเทือกเขาแดนใต้ก็มิได้อยู่ในสายตาของนายท่านของข้าแม้แต่น้อย ถูซื่อยกมุมปากขึ้นส่ายหน้าไปมาเด็กน้อยทางที่ดีเจ้าควรสำรวมไว้หน่อยจะดีกว่ามิเช่นนั้นอย่าหาว่าข้ารังแกเจ้ามิได้นะ ดูเหมือนว่าบรรพบุรุษของเผ่าจิ้งจอกวิญญาณของเจ้าก็มิเท่าไหร่นี่นา ราชันทมิฬหัวเราะเยาะแล้วเอ่ยต่อหากเจ้าอยากได้ภาพเทพมารของนายท่านจริง เจ้าก็มาชิงเอาไปก็แล้วกัน ขณะเดียวกันถูสือซานที่คืนสู่ร่างเดิมก็ได้กระโดดลงจากหลังของราชันทมิฬพลางเอ่ยกับถูซื่ออย่างจริงจังว่าท่านบรรพบุรุษท่านอย่าได้ลงมือเลยนะเจ้ากะ เมื่อเห็นแววตาจริงจังของถูสือซานรวมทั้งท่าทางมิเกรงกลัวใดๆของราชันทมิฬถูซื่อก็เริ่มรู้สึกลังเลขึ้นมา นางมีชีวิตมาเกือบล้านปีอุปสรรคใดบ้างที่มิเคยประสบยอดฝีมือเช่นใดบ้างที่มิเคยพบผ่าน อีกทั้งกว่าจะมีตบารมีเช่นวันนี้มิใช่อาศัยเพียงพรสวรรค์ของนางเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความสามารถในการตัดสินใจของนางอีกด้วย การที่ราชาปีศาจเล็กๆตนหนึ่งกล้าข่มขู่นางที่เป็นถึงผู้แข็งแกร่งระดับเจ้าปีศาจแสดงว่ามนุษย์ผู้บำเพ็ญเพียรที่หนุนหลังอยู่นั้นย่อมมิใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน อีกทั้งในเทือกเขาแดนใต้ตบารมีของราชาปีศาจนับว่าแก่กล้ามิน้อยเช่นนั้นย่อมมีความทะนงตนและเย่อหยิ่งเป็นธรรมดา การจะคารวะมนุษย์เป็นเจ้านายจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปมิได้อย่างเด็ดขาด แต่บัดนี้ปีศาจตนนี้กลับมิเพียงยอมอยู่ใต้อานัตของมนุษย์แต่กลับภูมิใจในตัวเจ้านายของมันเป็นอย่างมากอีกด้วย แปลกมาก เรื่องนี้ต้องมีอะไรผิดไปเป็นแน่ นางคิดว่าตนเองเข้าใจเหตุผลนี้ดี และเป็นหนึ่งในเหตุผลที่จนบัดนี้นางก็ยังมิกล้าลงมือช่วงชิงภาพเทพมารมาจากมือของปีศาจตนนั้น อีกทั้งตอนนี้ถูซื่อเองก็อยากจะรู้เต็มทีว่า มนุษย์ผู้บำเพ็ญเพียรและอยู่เบื้องหลังปีศาจตนนี้จะเก่งกาจเพียงใด เช่นนั้นเวลานี้นางจึงอยากจะลองหยั่งเชิงดูเสียหน่อย เยี่ยงไรเสียนางก็เป็นถึงเจ้าปีศาจแม้ร่างกายจะได้รับบาดเจ็บหนักเพราะถูกพลังเต๋าครอบงำแต่นางก็สามารถเอาชีวิตรอดได้อย่างแน่นอน คิดถึงตรงนี้รอบกายถูซื่อพลันเปล่งแสงออกมาและระเบิดพลังอันแข็งแกร่งขึ้นมาทันที ขณะเดียวกันพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่พร้อมจะทำลายล้างก็ได้พุ่งเข้าใส่ราชันทมินทันที ราชันทมินดวงตาเบิกโพลงร่างกายกำยำสั่นสะท้านเมื่อสัมผัสได้ถึงพลังมหาศาล เจ้าปีศาจเจ้ากล้าขนาดนี้เชียวหรือ ราชันทมินคำรามขึ้นอย่างกึกก้อง ขณะเดียวกันเขาก็เพ่งสมาธิก่อนจะสำแดงภาพราชันทมินออกมาอย่างมิลังเลเพื่อต้านพลังอันน่ากลัวจากถูซื่อ ทันใดนั้นก็มีเงาดำขนาดใหญ่พุ่งออกมาก่อนที่พลังมหาศาลจะถูกแผ่ออกมาทำลายพลังอันน่ากลัวนั้นลงในพริบตา ถูซื่อมีสีหน้าเคร่งเครียดแต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยความยินดีที่สัมผัสได้ถึงไอพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ภาพราชันทมินแผ่ออกมาเป็นไอพลังเต๋าปกคลุมและซ่อนเร้นพลังปราณลึกลับ มิผิดแน่ มิผิดแน่แน่ นี่ก็คือภาพเทพมารในตำนาน ในตอนนั้นเองถูซื่อก็สัมผัสได้ถึงอันตรายใหญ่หลวงจนนางต้องขยับกายถอยหลังหลายร้อยจ้าง ก่อนจะพบว่ามีใบหลิวสีทองใบหนึ่งค่อยๆปลิวล่องลอยมาหาราชันทมิน ราชันทมินเองก็เหมือนกับสัมผัสได้เช่นกันจึงหันกลับไปมองพร้อมเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่าพี่ต้นไม้ในที่สุดท่านก็ตื่นแล้ว